สวิฟต์ออโต้โคตรถูกเก๋งยอดฮิตยอดนิยม 1,800 บาทอีกแล้ว เสี่ยยะจัดให้จ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่จีแจ๊สนี่คือเก๋งซูซูกิสวิฟปี 2015 จ้ะ โคตรสวยเลย มาชมรอบคันครับผม โอ้โห เกียร์ออโต้ สีดำสวยๆ แม็กใหม่ยางใหม่ล้างยางไรไฟด้วย TE 37 คอเบรกแบมโบ ภายในเกียร์ออโต้สวยกริบแอร์ช่ำๆกุญแจรีโมทปุ่ม push start จ้ะ ท้ายเดิมดากเดิมครับนะ ชุดแต่งสปอยเลอร์หลัง โอ้โห ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวจ้ะนะหัวนงหัวน็อตร่องแก้มท้ายๆเดิมครับนะดูท้าย สวยๆครับ ดากไม่เคยติดแก๊สจ้ะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมดครับ พ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพออกรถจบ0 บาทกุญแจเป็นรีโมทครับผม นี่กุญแจมาเด้อ
ลายดอกครับ
ดอกอื่นครับรถคันอื่น
แล้วนี่ก็
นี่ นี่ก็อันนี้กุญแจมัน เลขไมล์ 90,000จ้ะ โอ้โห สวยกิบพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แอร์โคตรฉ่ำเลยวัยรุ่นจ๋า
ฉ่ำนี่แอร์รั่วหรือร้อนหรือว่ายังไงครับ
ฮะ
หรือเย็นหรือยังไง
ฉ่ำฉ่ำคือมันเย็นเลย
อ๋อ <laughs> นึกว่าเขาไปนั่งแล้วร้อน
บ่แม่นเหงื่อฉ่ำ บ่แม่นเหงื่อฉ่ำได้พี่น้อง ดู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 นี่แหละตัวนี้กำลังฮิตเลยเนาะหมู่วัยรุ่นนักศึกษาครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมจ้ะรถไม่มีรอยไขรอยแกะเครื่องแห้งๆเลยโคตรสวยเลยอ้าวฟรีดาวน์อีกแล้ว ใช้บัตรประชาชนใบเดียว 329,000 บาทจากซูซูกิสวิฟต์ออโต้โอ้โห เสี่ยยะจัดให้ ตั้งแต่ปีนี้ครับ ปีนี้พี่น้องไม่ต้องผ่อนเด้อกลับบ้านปีใหม่กลับจากปีใหม่ไม่เหตุงานผ่อนกุมภามีนา 1,800 บาท 6 เดือน หลังจากนั้นค่างวด4สาหาพันเสี่ยยะจัดให้บัตรประชาชนใบเดียว มักโปรโมชั่นนี้ ชอบโปรโมชั่นนี้ พิมพ์คำว่าเก๋วเก๋วเก๋วฝากแชร์ไปแน่ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง แก๋ว